พี่น้องมื้อนี้พบกับบ่าวตี๋คือเก่าพี่น้อง กินข้าวกันพี่น้องเอ้ยสิ้นเดือนแล้ว ที่สิ้นเดือนแล้ว ค่าเลขก็มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ปลาทูตัวหนึงนี่แหละ ค่อยๆออมกิน เพื่อลูกเพื่อเมียพี่น้อง มา อื้อหือ ชอบบักพริก กินผักหลายๆอ่ะ อืม แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ เขาท่าอยู่ เอาพี่น้อง เก็บเงินมาจากคอเลจ สิ้นเดือนแล้วพี่น้อง เข้าไปแล้ว ปลาทูตัวนี้ก็ กินได้หมดเดือน ค่อย กินหาง แล้วก็หางกลาง แล้วก็ต้องตรงนี้มัน แล้วก็หัวไว้สุดท้าย ทอดปลาพริกพี่น้อง มาเด้อกินข้าวด้วยกัน แซ่บน้องแซ่บ ลงทุนให้เก็บ หลายๆ ผมมีคนเบิ่งเอาลูกตัวเดียวนี่แหละ แล้วค่อยออมกินไม่เอา อย่ามันเบิด แซ่บ ลงมาพี่น้องอืม ชื่นใจ มากินปลาพริกหลาย อืม อืมแซ่บ แซ่บเสือพี่น้องกินผักหลายๆเอา เอาเงินไปจ่ายค่าเลขสิ้นเดือนแล้ว